เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดตรังเดินหน้าสนับสนุนและสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการชุมชน วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME และธุรกิจสตาร์ทอัพเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด-19 นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากสร้างโอกาสขยายช่องทางการตลาดให้ผู้ประกอบการมีศักยภาพในการแข่งขันโดยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการมีช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นเพื่อสร้างการรับรู้ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างอีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศภายหลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นั้นจังหวัดตรังได้บูรณาการความร่วมมือกับศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ตรังสนับสนุนและสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการชุมชนวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME และธุรกิจสตาร์ทอัพผ่านโครงการ Smile Market ช็อปเพลินเดินชิลภายใต้คอนเซปต์ร่วมรอยยิ้มความสุขจากทุกภาคโดยคัดสรรผลิตภัณฑ์เด่นและมีอัตลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัดตรังกว่า 20 ร้านค้าเข้าร่วมโครงการเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้ประกอบการพร้อมกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนเกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจและนับเป็นโอกาสอันดีที่นักท่องเที่ยวและประชาชนจะได้รู้จักสินค้าและผลิตภัณฑ์ของจังหวัดตรังแพร่หลายมากยิ่งขึ้นวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน